สวัสดีค่ะ มาเจอกับต่ายอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tay Prawpan ค่ะ และในคลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนสีเล็บแล้วก็ล้างเล็บไปพร้อมกันกับต่ายนะคะเล็บตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนสีเล็บวันนี้นะคะต่ายก็ยังจะใช้เป็นเซตเดิมนะคะ ก็เป็น เซตนี้นะคะ เป็นแบรนด์นี้นะคะนี่ก็สั่งจาก Amazon นะคะ ทุกคนเป็นสีที่ชอบมากๆเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสีเบจสีนูดอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ต่ายก็นะคะจะเลือกเป็นสีนี้นะคะ ก็จะเป็น สีออกเป็นขาวๆหน่อย เห็นไหมเอ่ย เออแสงมันเยอะจัดนะคะทุกคน สีประมาณนี้นะคะนี่ จะเป็นขาวขุ่นๆมุกๆอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นอันนี้แหละเวลามันหลุดแล้วมันจะได้ไม่เห็นง่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เล็บต่ายสั้นเนาะแล้วก็น้องจะหลุดง่ายประมาณนี้เพราะว่าต่ายก็ยังไปแบบ ไปไปเข้าทำสวนไปเข้าปลูกกุหลาบเก็บผักอะไรอยู่อย่างนี้นะคะแล้วมันก็จะแบบ หลุดง่ายก็แก้ปัญหาด้วยการที่จะไม่น่าเบื่อแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าเล็บยังอยู่กับเราอยู่นะคะ ก็ต้องเอาสีให้กลมกลืนมากที่สุดก็น่าจะเป็นสีนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากอุปกรณ์ล้างเล็บนะคะ อุปกรณ์ล้างเล็บนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์นี้นะคะนิตาก็จะซื้อมาจากที่แถววอลมาร์ทหรือว่า Target ก็จะมีขายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสำหรับล้างสีเจลนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นอีกเป็นสีธรรมดาก็ล้างได้มั้งไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะอันดับแรกเราต้องตะไบเล็บเราออกก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตะไบหยาบๆแบบนี้นะคะ จะเป็นหน้าหยาบๆเลยหน้าเหมือนแบบกระดาษทรายเลยนะคะ ก็จะตะไบหน้าเล็บเราออกเพราะว่าเล็บเราทาทั้งหมดห้าชั้นนะคะ เบสสีเบสหนึ่งชั้น แล้วก็สีสามชั้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็ top อีกหนึ่งชั้นก็รวมเป็นห้าชั้น มันก็ค่อนข้างที่จะหนานะคะ เราต้องเอาตัว top แล้วก็เอาสีออกบ้างก่อนนะ ถึงจะมาใช้ตัวนี้นะคะ ในการช่วย เอาเล็บของเราออกทาสีเจลก็จะยากนิดนึง การจะล้างเล็บเจลนะคะ มันต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับคนที่ทำเองเนาะใครที่ไม่มีเวลาหรือไม่มีความแบบใจเย็นพอนะคะ มันก็จะน่าเบื่อเนาะแล้วก็เข้าร้านในที่สุดนะคะ ส่วนเรานั้นไม่มีเวียกไม่มีงานนะคะแต่ใบต่อไปค่ะ มันอาจจะใช้เวลาแบบ ว่าทาเล็บใช้เวลานานแล้วนะคะ ล้างเล็บก็พอๆกันนะคะ อันนี้ก็พยายามตะไบออกให้มากที่สุดนะคะ แต่ไม่ถึงหน้าเล็บนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเล็บเราเสียนะนี่ก็คือผลงานจากการตะไบนะคะ ก็ถูเขาออกก่อนนะคะ ขาวโพลนเลยทีเดียวนะคะ โอเค เรามาในส่วนของขั้นตอนในการล้างเล็บนะคะ แต่ก็จะใช้น้ำยานี้เนาะร่วมกับสำลีนะคะสำลีแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบไหนก็ได้นะแล้วมันก็จะมีแบบสำลีเฉพาะแบบใช้ในการล้างเล็บโดยเฉพาะก็มี แต่อันนี้ก็จะเป็นสำสำลีแล้วเช็ดเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ เพราะลองมาแล้ว แล้วก็จะเป็นตัวหนีบแบบนี้นะคะ ตัวหนีบใช้หนีบเล็บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานละถึงกระลอกแล้วนะคะ หรือเราจะใช้ฟอยล์ก็ได้ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะคะ ทุกคน ก็มาถึงขั้นตอนล้างนะคะ ก็ต่ายจะฉีกสำลีอันนี้นะ แล้วก็เป็นแบบพับครึ่งอย่างนี้นะคะ แต่ละนิ้วนะคะ ตัวหนีบตัวนี้ต่ายก็มีห้าอันพอดีในเซตที่ซื้อมา โอ้โห เขาเห็นหมดเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ตั้งแต่ล้างทั้งตั้งแต่แบบสมัยนู้น สมัยอยุธยานู้นนะคะ ก็ยังติดอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนิ้วโป้งกันก่อนนะคะ ดูความแบบใช้นานไม่นานเหลืองเขอะมาแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย เพิ่งใช้หมดไปกระปุกเดียว แบบนี้นะคะทุกคน หรือเราจะทำสำลีให้บางกว่านี้อีกก็ได้นะ แต่ต่ายแบบชอบชุ่มๆอ่ะ คือใช้ของก็ใช้เปลืองที่สุด นะคะ แล้วพอเราอ่าครอบทุกเล็บแบบนี้นะคะ ก็ถึงเวลารอเนาะ ก็จะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ยิ่งนานยิ่งดีเขาจะได้หลุดไวๆนะคะ ถ้าใจร้อนหน่อยก็ถอดออกมาดูก็ได้ แล้วก็ลองแซะๆนะคะ หรือว่าตะไบเพิ่ม แล้วก็ใส่เขาไปใหม่เพื่อเพิ่ม เพื่อย่นระยะเวลาให้สั้นลงนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะเอา อ่า เราก็จะมาตะไบข้างนี้รอนะคะ ทุกคน อ่า ระหว่างรอข้างนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่เราต้องถอดเล็บออกนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน เขาก็จะหลุดออกเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ โอเค แต่เราต้องใช้ อ่า อุปกรณ์ช่วยนะคะ อุปกรณ์ที่ว่านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เราใช้ด้านหนังเนาะ ก็จะมาใช้ในส่วนของทางด้าน อ่า แซะเล็บแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นฝั่งแบบนี้ ในขณะที่น้ำยานะคะ ยังอยู่ ยังอยู่ที่เล็บเนาะ ตัว อ่า น้ำยาล้างเล็บนะคะ เขาก็จะทำให้ตัวเล็บเจลของเราอ่อนนะคะ เราสามารถ อ่า เขาเรียกอะไรเนี่ย แซะแบบนี้ได้เลยนะคะ แซะๆออกแบบนี้ได้เลย เรามาต่อที่นิ้วชี้กันนะคะทุกคน ก็ล้างเล็บออกเป็นสองข้างแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างแล้วเนาะก็มาเช็ดขอบก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการจัดทรงเล็บที่เราชอบนะคะ ทุกคนใครชอบเป็นแบบอ่าทรงที่แบบโค้งหรือว่าทรงอะไรก็ตามที่สะดวกเลยนะคะ ส่วนต่ายชอบเป็นทรงตัดๆนะคะ แล้วต่ายก็จัดทรงเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่ายก็จะเลือกเป็นทรงเหลี่ยมๆเนาะ ก็จะเป็นทรงที่ต่ายทำอยู่ตลอดนะคะ เพราะต่ายเป็นคนนิ้วสั้น แล้วทรงนี้ทำให้รู้สึกว่านิ้วยาวขึ้นนะคะ เวลาเล็บเริ่มยาวเนาะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการตะไบหน้าเล็บนะคะ ตะไบต่ายก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านที่ไม่สากมากนะคะ ต่ายจำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์อะไรนะคะ ก็จะมาตะไบหน้าเล็บอย่างนี้นะคะ ทุกคน เวลาเราทำเองนะ เราไม่ต้องถึงกับว่า ต้องตะไบให้แบบเหลือบางๆขนาดนั้นนะคะ ยิ่งทำเองนะคะ เรายิ่งเอาแค่หน้าเล็บที่มันเงาๆนะคะ ออกแค่นั้นเองนะคะ ให้มันมีความแบบเหลือความสักๆนิดนึง เพื่อให้ตัวเบสแล้วก็สีต่างๆเกาะ เกาะได้ติดทนนาน อยู่กับเรานานๆได้ยิ่งขึ้นนะคะ พอตะไบหน้าเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะในการช่วยดันหนังเนาะเพื่อให้พื้นที่เล็บมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงเล็บตรงนี้นะคะ จะโค้งมนได้รูปทรง แล้วก็ทาเล็บได้ง่ายขึ้นนะคะ เราก็จะมาใช้ฝั่งทางนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีเสี้ยนๆหรือว่ามีหนังแบบ ไม่เป็นทรงมานิดนึง เราก็ใส่ใส่ อาตกราวเราก็ใช้ตัวนี้นะคะทุกคน ในการที่แบบ ค่อยๆดันหนังหรือแบบตัดหนังออกมานิดนึงนะคะ ก็จะไม่ได้คมมากเหมือนมีดขนาดนั้นนะคะ ก็จะใช้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ แต่ก็เริ่มด้วยนิ้วโป้งนะคะ แล้วก็จะดันเข้าไปแบบนี้นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปทุกเล็บนะคะ ทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นทรงให้เรามากขึ้น เพิ่มแบบเนื้อ เพิ่มพื้นที่ตรงนี้ให้เราได้มากขึ้นนะคะ หลังจากที่ตรงนี้เห็นไหม อันนี้ก็จังจะมีแบบ แลบๆออกมาให้หน่อยนึงอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ช่วยดันไป นี่เห็นไหม อันนี้คือฝั่งข้างที่ดันนะคะ นี่คือยังไม่ดันเนาะ มันก็จะมีความแบบนี้เห็นไหมเอ่ย และในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทั้งล้างเล็บนะคะ จัดทรงแล้วก็ตะไบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการอบนะ แล้วก่อนอบ อุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัว ใช้สำหรับกันเชื้อราเอาผิดด้าน ใช้สำหรับกันเชื้อรานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวตัว primer นะคะ ที่เราใช้สำหรับ ทำให้สีนะคะติดทนนานยิ่งขึ้นนะคะ สองตัวนี้ก็จะขาดไม่ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากตัว กันเชื้อราก่อนนะคะ ไม่ใช่ ต้องเป็นตัวนี้นะคะ ทาตัวนี้ลงไปก่อนเนาะ นี่เลย ไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ เพราะเขาเป็นแค่แบบน้ำใสๆเฉยๆเนาะ ต่อไปก็รอแป๊บนึงให้เขาแบบแห้งเซ็ตตัวนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้ตัว primer นี้นะคะ ทับลงไปอีกตัวหนึ่งนะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ทาไปโลด เพราะว่าเขาจะซึมไวมากเลยนะคะ เป็นเหมือนแอลกอฮอล์อะ ทาแป๊บเดียวก็ซึมแล้ว เห็นไหม ตัวเก่าแห้งไปแล้วนะคะ ก็ทาทับไปได้เลย แบบนี้ แต่ตัว primer เขาจะมีความแบบ อ่า แห้งช้านิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้เขาเซตตัวกับนิ้วเรา ให้ protect นิ้วเราไปแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทาเบสในขั้นตอนต่อไปนะคะ ส่วนในระหว่างรอให้ อ่า ตัว primer เราแห้งเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอันดับแรกที่เราจะต้องทาก่อนที่เราจะลงสีนะคะ ก็จะเป็นตัว base นี้เนาะ ตัว base นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะตามด้วยสีสามรอบนะคะ สำหรับคนเล็บบางเหมือนต่ายเนาะ ก็คือจะเป็นเล็บบางอยู่แล้ว ไม่ได้บางจากการทำเจลนะ แล้วก็เป็นตัว top นะคะ สำหรับปิดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจบด้วยตัว top นะคะ เป็นตัวที่ช่วยแบบ protect สี แล้วทำให้เล็บรองเนี่ย รองเหนียว รองเงานะคะทุกคน โอเค แล้วที่ลืมไม่ได้ แล้วที่ขาดไม่ได้ ไม่ใช่ลืมไม่ได้ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวอบ อ่า เป็นเครื่องอบเล็บเจลแบบนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า เครื่องเป็น ยู วี นะคะ แต่ใช้เป็นตัว Sun X เหรอ Sun X ไฟว์ Plus นะคะ ออกเสียงไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยจากการทาสีชั้นแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากนิ้วก้อยกันนะคะทุกคน การทาเล็บอันนี้เนาะก็จะไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ยังไม่ต้องใช้น้ำยาเยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเยิ้มลงเนาะ ก็ค่อยๆดันไปจน อ่า เขาเรียกว่าตรงอะไรนะเนี่ย ค่อยๆดันไปนะคะ เรียกไม่ถูกละ แล้วก็ปิดหน้าเล็บทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบสสี หรือว่าจะเป็น top นะคะ เราต้องปิดหน้าเล็บเนาะ เพื่อให้เขาอยู่กับเราได้นานๆนะคะเราลงเบสครบนะคะ ก็อบนะคะ แต่ใช้เวลาในการอบนะคะ สองนาทีนะคะ เพื่อให้แบบแห้งสนิทไปเลยนะคะ ระหว่างการรออบ สองนาทีเนาะ ก็ข้อดีของการทาเบสก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เล็บเราเหลืองเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นชั้นแรกนะคะ ในการ protect เล็บ เพราะเวลาเราลงสีหรืออะไรไป อ่า มันจะทำให้เล็บ เล็บเราเหลืองในอนาคตนะคะ นี่ก็จะช่วยเป็น protect ในชั้นแรกนะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จนะคะ เล็บเราก็จะมีความเงาๆแบบนี้นะคะ ก็พร้อมในการลงสีในขั้นตอนต่อไปนะคะ ตื่นเต้นมากทุกครั้งที่ลงสีก็คือแบบ ใจจดใจจ่อมากเลยนะคะ ลงสีก็จะมีความยากนิดนึงเพราะเนื้อเขาจะเหนียวกว่าเบสนะคะทุกคน อันนี้ก็จะค่อยๆแบบละเลงและทาไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะเริ่มจากนิ้วก้อยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการทาชั้นแรกนะคะ ก็จะลงบางๆแบบนี้นะคะ ที่แบบสีไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะ ทุกคน สีจะชัดในช่วงทารอบที่สองและรอบที่สามนะคะ นี่ก็อบสองนาทีนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีที่ทาในรอบแรกเนาะ ก็จะยังไม่มีความสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวต่ายขออนุญาตไปทาเพิ่มอีกสองรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอน finish นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทา top พร้อมกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีในการทารอบที่สองนะคะ สีก็จะเริ่มชัดขึ้นแล้วนะทุกคน ลงสีรอบที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่ต่อไปเราก็จะลงตัว top นะคะ ไหนเอ่ย เราก็จะมาลงตัว top ตัวนี้นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะเสร็จนะคะทุกคน ในการทาเล็บแต่ละขั้นตอนนะคะ ในทา ในการทาแต่ละชั้นเนาะ เราต้องปิดหน้าเล็บทุกครั้งนะคะ เพื่อที่จะทำให้เล็บเราไม่เปิดง่ายนะคะ เพราะ การทาเล็บเจลจะค่อนข้างทาหลายชั้นเนาะ ถ้าเล็บ ถ้าเราไม่ได้ปิดหน้าเล็บนะคะ เล็บเขาก็จะเปิดก็กลายเป็นว่าเปิดไปทางเล็บแล้วเขาก็จะอยู่กับเราไม่ทนนานนะคะ อันนี้ก็จะทาเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมาเริ่มจากนิ้วก้อยเหมือนเดิมเนาะ ก็ต่ายถนัดเป็นนิ้วก้อยนะคะ ข้อดีของการทาเล็บเจลนะคะ ทุกคน ก็คือประหยัดหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือประหยัดนะคะ ประหยัดมากๆเลย เพราะว่าถ้าอย่างทาที่อเมริกานะคะ ทาเล็บเจลเฉยๆเนาะ ถ้าเป็นแถวที่ต่ายอยู่นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบห้า เหรียญอัพนะคะ หรือก็แบบประมาณพันกว่าเกือบ สองพัน เลยนะคะ ถ้ามีการแบบต่อโพลีด้วยอะไรด้วยนี่ก็คือแบบบานปลายนะคะ ส่วนที่สองก็คือมันถูกใจเรานะคะ ถูกใจเราในการแบบทาแล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือใช้เวลานานมาก เพราะเราแบบทาเองเนาะ แล้วก็ไม่ได้ชำนาญการมากนะคะ ก็จะค่อยๆไปอะไรเงี้ย ด้วยความที่เราต้องเก็บรายละเอียดต่างๆนะคะ ลง top ในขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้เวลาการอบสองนาทีเหมือนเดิมนะคะ หรือจะใช้ เก้าสิบ วิก็ได้ถ้ากำลัง เครื่องอบของเราวัตต์เพียงพอนะคะ แต่จริงๆ เก้าสิบ วิก็โอเคแล้ว แต่ต่ายชอบเต็มแม็กนั่นก็คือ สองนาทีรวดเดียวไปเลยนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าแบบเขาแห้งสนิทจริงๆนะคะ ยิ่งแห้งยิ่งติดทนนานนะคะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะไปขออนุญาตทำ ข้างนี้ก่อนนะคะ แล้วมาดู finish look กันนะคะ ทุกคนค่ะ และในที่สุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาทั้งหมด สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ทั้งล้างแล้วก็ทั้งทั้งทานะคะ ก็ที่บอกว่าถ้ามีเวลาทำเองก็จะทั้งประหยัดนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เข้าร้านดีกว่านะคะ เพราะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะเพราะว่าต้องใช้ทั้งสมาธินะคะ แล้วก็ใจเย็นแล้วก็ต้องแบบฝึกฝีมือบ่อยๆนะคะ ถึงจะแบบไม่เลอะมากอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็พอไปไปวัดไปวาได้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ต่ายนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็เดี๋ยวอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ลองเม้นต์มานะ ก็เดี๋ยวจะได้ทำให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านเทียม